สวัสดีครับ วันนี้มาแคสเกมเกมแรกในชีวิต ไม่เคยแคสกับชาวบ้านเขาเลย เรามาลองกันดูดีกว่า เกมนี้คือเกมกอล์ฟ เป็นเกมดึกดำบรรพ์มาก แล้วทำไมมัน เลยอย่างนี้ล่ะครับ โอเค กดบนล่างเพื่อเปลี่ยนไม้นะครับ นะเห็นไหมเห็นไหม กดซ้ายขวาเพื่อเลื่อนทิศทาง แล้วก็กดปุ่ม A เพื่อเลือกเป็นน้ำหนัก อึเจอะเฮ้ย อ้อไม้แรกเราก็จัดไปครับ OB เห็นไหมผมเทพแค่ไหน มา เอาใหม่เกือบตรงกรอบ แต่มันก็บังเกอร์ จัดไปครับ หลุมพาสีมาดูซิว่าเราจะได้กี่โบกี้ ไม่ต้องไปนับเบอร์ดี้นะ นับว่าตอนนี้เราจะได้กี่เบอร์กี้ไอ้กี่โบกี้กันดีกว่า ระยะหลุม โอเค เปลี่ยนไม้ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าไม้ไหน ความแรงมันต้องตีเท่าไหร่ อู้ จัดไป 2 OB พัดเลยไหมถ้าบังเกอร์ เห็นไหมผมเก่งมาก แม่เกมแรกผมยังจัดไปสักขนาดนี้ ปังย่า ปังย่า แรงลม ใช้ไม้ 9I ใช้ระยะหลุมอยู่เท่าไหร่เนี่ย ช่างแม่งอะขึ้นกรีนแล้ว ขึ้นกรีนแล้ว แล้วกรีน โอเค กรีนไหลลง พัดความแรง อยากบอกว่า ผมขอเล่นเกมเดียวนะ ไม่อยากจะโชว์กากไปมากกว่านี้แล้ว 11 ไม้เข้าไปแล้ว เกมแรก อ้าว ออกนอกกรีน 12 ไม้ กลับไป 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 ฮะ ข้ามฝั่งต่างหาก เราอยู่ไหน อ้าว เก่งไหมครับ 15 ไม้ บวกไป 11 โอเค ผมว่าผมจบแค่นี้ดีกว่า กากบรรลัยจริงๆ